ทุกคนรู้ไหมคะว่าความเป็นพลเมืองนั้นคืออะไร ความเป็นพลเมืองนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องมือพัฒนาการอยู่ร่วมกันของสังคม และส่งเสริมระบบการเมือง และการปกครองก้าวไปสู่การเป็นพลเมืองในสังคมประชาธิปไตยค่ะ และในประเทศนั้นๆนะคะ เราก็ต้องปลูกฝังรากฐานให้กับผู้คนในประเทศ ได้มีความรู้ความเป็นพลเมือง และก็สืบทอดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ เพื่อที่จะอยู่ ส่วนรวมอย่างมีความสุขค่ะ อุ้ยสวัสดีฟ้าใสเธอทำอะไรอยู่หรอ
หา iPad อะเธอเห็น iPad ฉันไหม
ไม่เห็นนะเธอเอาไปลืมที่ไหนไว้หรือเปล่า
ไม่รู้นะดีหาช่วยหน่อยได้ไหม
โอเคเดี๋ยวฉันหาช่วยเธอนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอหานะเดี๋ยวรอแป๊บนึง เธอเอาไปไว้ไหนเนี่ยเธอได้มานั่งโต๊ะฉันหรือเปล่า เดี๋ยวฉันหาแป๊บนึงนะ อันนี้ป้าของเธอ เฮ้ยฉันเจอแล้ว เอ้าฟุกทำไมวันนี้แกไม่ใส่หมวกกันน็อกมา
ก็ใส่หมวกแก๊ปแล้วไง
ไม่ได้หมวกแก๊ปมันไม่ปลอดภัยเท่าหมวกกันน็อกนะ แล้วรู้เปล่าว่าถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกขับรถอ่ะมันผิดกฎหมายนะฟุก
อืม โอเคเดี๋ยววันหลังใส่แล้วกัน
เดี๋ยวฉันเอามาให้แกอะฉันเป็นห่วงความปลอดภัยเดี๋ยวแกโดนตำรวจปรับทำยังไงอะถอดหมวกแก๊ปออกเลย
อุ้ย ขอบคุณนะ
ขับขี่ปลอดภัยนะเพื่อนบ๊ายบาย
โอเค
เลิกเรียนแล้วแกจะไปไหนอ่ะ
กลับหอดิ
กลับทำไมหอไปคาเฟ่ดีกว่า อาสามปะ
จริง
เอออาสามรถแกแล้วกัน
เออไปไป
โอเค เดี๋ยวพาย้อนสอนไปเลย
เอาแล้วแกจะไปทางไหนอ่ะคาเฟ่แกมันไกลนะ
ก็ย้อนสอนไปไง ไม่เคยเห็นเหรอ พี่ๆก็ทำกันเยอะแยะ
อันตรายอ่ะ
มาดิ ไม่อันตรายหรอกแป๊บเดียว
โอเคโอเค
ขึ้นรถ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันเหรอคะ
สวัสดีค่ะ รถพวกเราโดนชนนะคะพังเลยตอนนี้แล้วเพื่อนเราก็เข้าโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมแก
แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะ
ใครจะเล่าล่ะ
ใช่
ผมอยากฟังเหตุผลเขาก่อนครับ
คือว่าพวกเรากำลังจะออกไปคาเฟ่ใช่ปะ
แล้วทีเนี้ยพวกหนูก็ขับอาจจะย้อนศรก็ผิดแหละแต่ว่าเราขับช้าๆใช่ปะแล้วเราก็ดูรถค่ะดูหน้าดูหลังตลอดเลยแต่ทีเนี้ยคู่กรณีคือขับมาด้วยความเร็วแล้วเล่นโทรศัพท์ด้วยแล้วรถพวกเราก็พังแล้วอีกอย่างนึง
เพื่อนเราก็
เข้าโรงพยาบาลใช่
ใช่ค่ะ
ฝั่งคู่กรณีอยากพูดอะไรไหมคะ
ผมนะครับก็อยากจะเล่าในส่วนของผมก็คือ ผมมาจากทางประตูศัพท์แล้วผมก็จะมุ่งเข้าสู่คณะศิลปศาสตร์ผมมั่นใจในตัวเองว่าผมขับรถไม่เกิน40เพราะผมกำลังจะเลี้ยว ซึ่งผมขับไปแล้วผมเห็นคู่กรณีครับขี่ย้อนศรมา
ขยะอันตรายก็มีด้วย แสดงว่ามีกี่ประเภท สี่ประเภท นักเรียนทิ้งลงถังขยะไหม ทิ้งอ่ะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งจะทำไหมคะ คุณครูทำโทษไหม ทำโทษอ่ะนักเรียนทุกคนก็ต้องทิ้งลงถังขยะ แต่วันนี้นะคะ โครงการของพี่อ้อนนะคะ เป็นโครงการวิจัยจากทางม.อุบลนะคะ ที่มา
Welcome to อุบลราชธานี Welcome to อุบลราชธานี Big city in Isan Thailand Amazing I can take you on come here Cultural traditional beautiful People here are enjoy friendly You are happy traveling อุบล You are happy traveling อุบล Morning lady and gentlemen Morning lady and gentlemen Welcome to อุบลราชธานี